ของว่างสไตล์ติ่มซำนะครับที่ทุกคนหลงรักอย่างแน่นอนนั่นก็คือขนมจีบครับวันนี้ผมจะทำขนมจีบแต่ขนมจีบของเราไม่ธรรมดาครับเพราะว่านอกจากจะมีส่วนประกอบของเนื้อปูแล้วผมยังใส่เมล็ดข้าวโพดหวานลงไปด้วยครับและเมนูนี้ก็มีชื่อว่าขนมจีบปูข้าวโพดหวานครับ ก่อนอื่นนะครับในการที่จะทำให้ขนมจีบของเราเนี่ยมีเนื้อสัมผัสหนึบๆนะครับเราจะใช้มันหมูแข็งเป็นตัวช่วยนะฮะใส่ลงไปในเครื่องบดสับก่อนเลยครับ ส่วนที่ผมจะใส่ลงไปก่อนเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราต้องการความละเอียดนะครับตามด้วยเนื้อกุ้งครับผม ใช้โชยุช้อนชาครึ่งครับ นอกจากนั้นก็จะมีน้ำมันงานะครับน้ำมันงาเราใส่ครึ่งช้อนชา พริกไทยขาวนะฮะเศษ1/4ช้อนชาครับ บดให้เข้ากันก่อนครับ หลังจากเนื้อเขาเนียนแล้วนะฮะมีขิงนะฮะอันนี้ผมสับไว้แล้วเป็นเต๋าเล็กๆนะครับแล้วก็มีเม็ดข้าวโพดส่วนหนึ่งเม็ดข้าวโพดส่วนแรกเราใส่ไปตอนนี้ครับ แล้วก็เดินเครื่องครับ แต่ครั้งนี้เราจะเดินแบบไม่ปั่นละเอียดนะครับจะแค่เหมือน ใช้ได้แล้วครับผม เราก็จะเอาออกมาใส่ ในชามผสม ใส่ผักชีซอยนะครับเล็กๆกับต้นหอมซอยลงไปครับ พร้อมกับเนื้อปู คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เอาละเสร็จแล้วเราก็เตรียมลังถึงนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะกระทะใบนี้เนี่ยดูเผินๆเขาเหมือนกระทะทั่วไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะพอเราเปิดฝาออกแล้วเราสามารถจะต่อตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยครับก็จะกลายเป็นลังถึงเลยครับต้องบอกว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะครับแล้วส่วนตัวพลเนี่ยก็เป็นคนชอบเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับเราจะสังเกตว่าเจ้าลังถึงตัวนี้ครับนอกจากทำจากวัสดุสเตนเลสอย่างดีแล้วเนี่ยนะครับปลายด้ามจับของเขายังเป็นรูปหัวใจด้วยนะฮะก็เป็น detail เล็กๆที่ทำให้เวลาที่เราเห็นแล้วเราก็ยิ้มได้นะครับเอาละคนใช้ สกู๊ปไอติมนะครับ เรารวบเข้ามาครับแบบนี้ครับ ด้านข้างนะครับเราแปะน้ำนิดนึง พับให้ติดดีนะครับลักษณะนี้ ทั่วไปเขาก็จะใส่เป็นถั่วลันเตาใช่ไหมครับวันนี้เราใส่เป็นข้าวโพดฮะ วางลงบนลังถึงที่เรารองด้วยกระดาษไขนะครับ ลังถึงของเรานะครับน้ำร้อนต้องร้อนจัดนะฮะ ขึ้นนึ่งได้เลยครับ นึ่งขนมจีบของเรานะครับให้สุกดีด้วยความร้อนสูงนะครับใช้เวลา9นาทีครับ สำหรับขนมจีบสูตรนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทานกับโชยุจิ๊กโชว์ซีอิ๊วขาวได้หมดเลยนะฮะวันนี้พลแฟนซีนิดหนึ่งผมใช้เป็น เขาเรียกว่าพอนสุพอนสุนี่ปกติก็จะเป็นเหมือนว่าโชยุผสมด้วยส่วนประกอบที่มาจากผลไม้รสเปรี้ยวนะครับบางทีเขาก็ผสมมะนาวผสมเลมอนวันนี้ที่เราใช้เป็นโชยุผสม ยูสึนะครับ ก็ให้รสชาติแบบสดชื่นดีแต่อันนี้ไม่ได้บังคับนะครับแค่จะบอกว่าเราสามารถรับประทานอะไรได้กับของที่หลากหลายคุณผู้ชมลองเลือกแบบที่ชอบละกันนะฮะเอาละได้เวลาแล้วตื่นเต้นเต้น ปึ๊บ ว้าวน่าทานไหมฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของขนมจีบที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องหลงรักครับและนี่ก็คือขนมจีบปูข้าวโพดหวานครับ ยังสนุกอยู่กับการทำอาหารใช่ไหมครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายแสนง่ายครับก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยครับ